สวัสดีครับ สวัสดีพรานผึ้งกรุงเทพนนท์นะครับ วันนี้ก็เมื่อเช้าไปตีกับตาชุมมาแล้วนะครับ ไปตี ลาดพร้าว 81 แล้วก็มาตีกับตาชุมนะ ตอนนี้ก็ตาชุมไปส่งของนะฮะ มาตีน้ำสองรังของตาชุมแล้ว ก็ตีเสร็จก็ไปแบ่งกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะก็ นี่เลยครับรังน้ำสองนะครับ อันนี้ ขวางตะวันหรือเปล่าครับแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าขวางตะวันหรือเปล่านะ เนี่ยหัวน้ำอุ้มๆนะแต่หัวน้ำไม่ใหญ่รังมันเล็ก หัวน้ำไม่ใหญ่ ตีไปแล้วรอบนึง เนี่ย รัง มองไม่ค่อยชัดเนี่ย ก็เท่ากับวันนี้เป็นรังที่3นะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนครับแดดร้อนมาก นะเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนนะครับผม นี่ครับรังให้ดูรังอีกชัดๆอีก อุ้มๆหน่อยๆนะน่าจะได้อยู่สักแบนนึงก็ยังดีนะ ต่ำๆนะครับ <laughs> ต้นนี้ก็โดนล่อไปแล้ว2 รอบนะมันอยู่กิ่งนั้นนะ อยู่กิ่งเนี้ย ไม่ทันสักรอบอ่ะรอบนี้ทัน <laughs> ทั้งน้ำหนึ่งน้ำสองเลยรอบนี้ โอเคครับไปลุ้นกันดีกว่า โห สวยงามอีกแล้วครับท่านรังเล็กๆนะครับ หัวน้ำได้ใจจริงๆ รังเล็กๆ หัวน้ำ หยอดกำลังเต็มเลยปิดตาหน่อยๆรอบสองนะรอบแรกได้ไปน้อยนึงนะ โอ้โห ไม่ผิดหวังอะไม่ผิดหวัง ใหญ่เกินรังจริงๆหัวน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัดเลยดีกว่า ผมกล้องได้แค่นี้แหละครับ ฟังได้แค่นี้นะครับผม เอาเลยดีกว่า อย่าเสียเวลา เสียเวลาแล้วมันต่อย เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลูกค้าสั่งเยอะ ก็ต้องเอา ดูก้อนหัวน้ำสวย โอ้โหหัวน้ำ รอบสองนะครับนี่ หัวน้ำครับ แน่นๆ โอเคครับ <laughs> เกือบหล่นนะ เกือบแล้วไหมล่ะ ตัวนี้จะทำให้มันอยู่ไม่อยู่หรอกนะ โอเคครับผม เรียบร้อย